สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการใช้โปรแกรม Business Intelligence นะคะ หรือว่าโปรแกรม บี ไอ นะคะ ในการสร้างกราฟ Pie ทรี ดี ค่ะ เป็นไฟล์ เจ พี จี เอ้ย เจ พี จี นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็เข้ามาที่ Business Intelligence นะคะ ตรงแถบเมนู แล้วเราก็เลือก Business Intelligence จากนั้นคลิกไปที่ระบบขาย แล้วก็เข้าไปที่วิเคราะห์วิเคราะห์การขายนะคะ จากนั้นเราจะเปลี่ยนช่วงลูกค้าเรียงตามเป็นชื่อเต็มนะคะ แล้วอีกอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนก็คือช่วงสินค้าเรียงตามชื่อเต็มเหมือนเดิม แล้วเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็นวันที่ค่ะ เป็นวันที่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า ห้า สอง นะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิบสอง สองห้าห้าสอง ค่ะ จากนั้นก็คลิกโอเคค่ะ โปรแกรมก็จะทำการประมวลผลนะคะ เราก็รอสักครู่ว่าโปรแกรมกำลังทำการวิเคราะห์ข้อมูลให้เราอยู่นะคะ จากนั้นจะมีไอคอนสีเขียวส้มขึ้นมา แล้วก็กดเข้าไปดูค่ะ จะเป็นข้อมูลที่โปรแกรมได้วิเคราะห์ออกมาให้เรานะคะ จากนั้นเราก็ลงมือ ขั้นตอนแรกเราจะลงมือทำกราฟแล้วนะคะ เราก็นำชื่อย่อออกไป แล้วก็คลิกตรงชื่อย่อนะคะ แล้วก็ลากออกไปตรงที่พื้นที่ว่างๆนะคะ มันจะเป็นกากบาท แล้วก็คลิกปล่อยค่ะ เพราะเราไม่ต้องการ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เราจะเอาออกไปก็คือมูลค่าหลังหักส่วนลดนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาสร้างกราฟกัน เราก็จะมาดูที่ main menu นะคะ ก็คลิกตรง main menu ไปที่ตัวเลือกชาร์ตค่ะ แล้วก็ แล้วก็เลือก show chart นะคะ พอ show chart จะขึ้นมาแบบนี้ ให้ระบุหัวข้อนะคะ เราจะระบุเป็นกราฟยอดขายสินค้านะคะ ปี สองห้าห้าสอง ค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะ ชนิดของกราฟจากบาร์กราฟนะคะ เราก็เปลี่ยนเป็น Pie ทรี ดี กราฟค่ะ แล้วเส้นแกน x แนวนอนนะคะ เราจะมาเปลี่ยนไฟล์หลักชื่อสาขานะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นชื่อสินค้าค่ะ จากนั้นเรากรอบบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เราก็คลิกโอเคค่ะ จากนั้นโปรแกรมก็จะทำการประมวลผลให้เราเหมือนเดิม ก็คลิกที่ไอคอนเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเราจะทำการแปลงไฟล์ค่ะ โดยกราฟของเราก็ออกมาแล้ว แล้วก็เข้าไปที่ชาร์ตนะคะ แล้วก็ Export นะคะ พอได้ Export แล้วเราก็เข้ามาที่ Image แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการจะแปลงก็คือ เจ พี จี นะคะ ก็คลิกได้เลย จากนั้นก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการจะบันทึกได้เลยนะคะ ในที่นี้จะเลือก Desktop ค่ะ แล้วก็เราก็อาจจะเปลี่ยนชื่อไฟล์ให้เราสามารถแบบค้นหาได้ง่ายนะคะ ตอนนี้เราจะเขียนว่ากราฟยอดขายสินค้าปี สองห้าห้าสอง เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็กด Save ได้เลยค่ะ ก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมานะคะว่าต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน Export หรือไม่ เราก็กด Yes นะคะ เพื่อดูไฟล์ที่เราบันทึกไปเมื่อกี้นะคะ ก็โปรแกรมก็จะเปิดไฟล์ที่เราได้บันทึกไปเมื่อกี้มาให้เรานะคะ รอสักครู่ เนี่ยค่ะ โปรแกรมก็จะเปิดมาก็เป็นกราฟที่เราบันทึกไปตะกี้นะคะ ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จการนำเสนอการทำกราฟ Pie ทรี ดี นะคะ ขอบคุณค่ะ